ต่อไปนี้เป็นสคริปต์วิดีโอ YouTube ประมาณ 2,000 คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับ ปืนใหม่ของฮังการีในปี 2027 พร้อมข้อมูลราคาแนะนำช่องไบค์คลับไม่มีหัวข้อ ตัวหนามีการเว้นวรรคตามที่คุณต้องการครับ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไบค์คลับช่องที่เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับอาวุธ ยานพาหนะทางทหารและเทคโนโลยีล้ำสมัยจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบอัปเดตแนวทหาร เทคโนโลยียุทโธปกรณ์หรือของแรงในสนามรบอย่าลืมกดติดตามช่องไบค์คลับของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะอัปเดตให้ตลอดเวลา วันนี้เราอยากพาทุกคนไปทำความรู้จักกับปืนใหม่รุ่นล่าสุด เป็นผลงานจากประเทศฮังการีที่คาดว่าจะเริ่มส่งมอบและใช้งานอย่างเป็นทางการในปี 2027 ซึ่งนับว่าเป็นการก้าวกระโดดทางยุทโธปกรณ์ของผู้นำด้านอาวุธขนาดเล็กในยุโรปตะวันออกเลยทีเดียว ปัญหาของกองทัพฮังการีในช่วงก่อนหน้านี้ คือการใช้ปืน AK-63D ซึ่งออกแบบมาตั้งแต่ยุคโซเวียต ทำให้ขาดความทันสมัยและบทบาทในกองกำลัง NATO ไม่ตอบโจทย์อีกต่อไปรัฐบาลจึงตัดสินใจเปลี่ยนไปใช้ระบบของยุโรปโดยหันไปเลือก CZBREN 2 ซึ่งเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมรุ่นใหม่จากเช็กที่โดดเด่นเรื่อง modularity และความแม่นยำ CZBREN 2 ถูกวิจัยและพัฒนาโดย Česká zbrojovka CZ ผู้ผลิตอาวุธชื่อดังจากสาธารณรัฐเช็ก โดยฮังการีได้ทำสัญญาให้ผลิตภายใต้ลิขสิทธิ์ในฮังการีโดยตรง และวางแผนให้เป็นอาวุธมาตรฐานใช้ในกองทัพแทน AK-63D จุดเด่นที่น่าสนใจของ CZBREN 2 คือระบบ Short Stroke Gas Piston ที่มีความทนทานสูง กลไกหมุนรังเพลิง Rotating Bolt ที่ช่วยเพิ่มความเสถียรเวลายิงต่อเนื่อง และโครงสร้างแบบ modular ที่สามารถเปลี่ยนลำกล้องหรือปรับแต่งให้รองรับกระสุน 5.56 x 45 มิลลิเมตร NATO หรือ 7.62 x 39 มิลลิเมตรได้อย่างง่ายดาย ตัวปืนมีน้ำหนักประมาณ 3.4 ถึง 3.6 กิโลกรัม ไม่รวมแมกกาซีน ซึ่งถือว่าเบากว่า AK-63D ความยาวโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 890-940 มิลลิเมตร ขึ้นอยู่กับลำกล้องที่ใช้ขณะที่อัตราการยิงอยู่ราว 850 นัดต่อนาทีให้ความแม่นยำที่ดีในระยะหวังผลประมาณ 600 เมตร นอกจากนี้ CZBREN 2 ยังมาพร้อมรางพิกาตินนี่เต็มลำกล้องที่สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้อย่างครบถ้วน เช่นกล้องเล็งข้ามกลางวัน กลางคืน เลเซอร์ ไฟฉาย และตัวหยุดแรงถอย Muzzle Brake เพื่อลดแรงสะท้อนขณะยิงทำให้เหมาะกับภารกิจหลากหลาย เช่นสไนเปอร์ พลซุ่มยิงหรือหน่วยจู่โจมพิเศษ ขณะที่ในปี 2025 รัฐมนตรีกลาโหมฮังการีได้ประกาศว่าชุดแรกได้เริ่มมาแล้ว พร้อมกับแผนจัดส่งลูกกระสุนและฝึกใช้งานในหน่วยหลัก รวมถึงยังมีการนำ BREN 2 มาจัดสนามทดสอบควบคู่กับรถรบเช่น Lynx และ Leopard 2A7HU เพื่อเสริมยุทธการเต็มรูปแบบ ตอนนี้หลายคนอาจสงสัยเรื่องราคา ปืน CZBREN 2 ลิขสิทธิ์ในฮังการีคาดว่าราคาต่อกระบอกอยู่ในช่วงประมาณ 2,500-3,200 ยูโร ประมาณ 95,000 ถึง 120,000 บาท โดยราคานี้ยังไม่รวมอุปกรณ์เสริม เช่นกล้องเล็ง Night Vision Suppressor หรือระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล ซึ่งอาจเพิ่มราคาได้อีก 20-30%หากติดตั้งครบชุดรวมคาดว่าจะจบที่ประมาณ 150,000 ถึง 180,000 บาทต่อกระบอก ฮังการีตั้งเป้าจะจัดหาปืนรุ่นนี้ประมาณหลายพันกระบอก ภายในปี 2027-2028 เพื่อนำมาแทนที่ระบบเก่าทั้งหมด การปรับเปลี่ยนครั้งนี้ถือว่าใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เปลี่ยนระบบอาวุธชุดใหญ่ในรอบหลายสิบปี การนำระบบ BREN 2 เข้ามาจะช่วยให้ฮังการีรองรับภารกิจในบริบท NATO ได้ดีกว่าเดิมเนื่องจากรองรับมาตรฐาน NATO กำลังสำรองอะไหล่และระบบฝึกที่เข้ากันได้กับประเทศพันธมิตร นอกจากนี้ยังลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงในระยะยาว เพราะไม่ต้องพึ่งระบบเก่าหรืออะไหล่จากยุคโซเวียตอีกต่อไป ในอนาคตฮังการียังมีแผนจะพัฒนา CZBREN 2 รุ่นพิเศษสังเกตการทางระยะไกล หรือรุ่นลูกน้องซุ่มยิง Designated Marksman Rifle ที่จะมีลำกล้องยาวระบบเลือกกระสุนอัตโนมัติและตัวล็อก serial เชื่อมกับระบบ GPS เพื่อเก็บข้อมูลการยิงแบบเรียลไทม์ เรามาดูข้อดีและข้อจำกัดของ CZBREN 2 ข้อดี ทำตามมาตรฐาน NATO น้ำหนักเบายิงแม่นความเสถียรสูง ระบบ modular ปรับแต่งง่าย รองรับอุปกรณ์เสริมครบครัน ช่วยลดค่าใช้จ่ายการบำรุงรักษา ข้อจำกัด ราคายังค่อนข้างสูงหากติดตั้งครบชุด อาจต้องใช้เวลาฝึกการใช้งานและซ่อมบำรุงใหม่ ยังไม่เป็นที่รู้จักในหลายหน่วยงานนอกยุโรป หากเปรียบเทียบกับปืนรุ่นก่อนอย่าง AK-63D หรือ AMD 65 ซึ่งฮังการีใช้มาหลายทศวรรษ CZBREN 2 ถือเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ทางด้านประสิทธิภาพการดูแลรักษา และความพร้อมในการรบร่วมกับพันธมิตร ส่วนในระดับตลาดต่างประเทศ CZBREN 2 ก็ได้รับความสนใจจากหลายประเทศเช่น ภูมิภาคบอลติกยุโรปตะวันออกและบางประเทศในเอเชียเพราะมีจุดขายเรื่อง modularity ความทนทานและราคาที่เข้าถึงได้ดีกว่าปืนตลาดในระดับเดียวกัน ก่อนจบคลิปเรามาสรุปกันอีกครั้งว่า ในปี 2027 ฮังการีจะเริ่มใช้งาน CZBREN 2 เป็นปืนมาตรฐานแทน AK-63D ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 95,000 ถึง 120,000 บาทต่อกระบอก ไม่รวมอุปกรณ์เสริม หากติดตั้งกล้องเลเซอร์หรือระบบควบคุมอัตโนมัติอาจเพิ่มเป็น 150,000 ถึง 180,000 บาท สนับสนุนภารกิจ NATO ได้เต็มตัวพร้อมส่งออกรุ่นพิเศษในอนาคต นี่คือเรื่องราวของปืนใหม่จากฮังการีในปี 2027 หวังว่าคุณจะได้รับข้อมูลที่น่าสนใจ และเห็นภาพชัดเจนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของกองทัพยุโรปตอนกลาง หากใครชอบคลิปวงการอาวุธ หรืออยากให้เรานำคลิปแนวนี้มาทำอีก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการให้ผมเพิ่มภาพประกอบเสียงเล่าหรือสคริปต์สำหรับ TikTok เวอร์ชันก็แจ้งได้นะครับ พร้อมจัดให้ทันทีครับ